เทนนิสแกรนด์สแลมรายการสุดท้ายของปี US Open 2015 ที่สหรัฐอเมริกา รอบ 16 คนสุดท้ายเซเรนา วิลเลียมส์มือวางอันดับที่ 1 ของรายการและของโลกจากสหรัฐอเมริกานะครับที่กำลังไล่ล่าแชมป์ 4 แกรนด์สแลมภายในฤดูกาลเดียว หวดเอาชนะเมดิสันคีครับมือ 19 ของรายการเพื่อนร่วมชาติ 2 เซตรวด 6-3 ทั้ง 2 เซตนะครับผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับโดยเซเรนาจะผ่านเข้ารอบไปพบกับวีนัส วิลเลียมส์ผู้พี่วัย 35 ปีนะครับที่หวดเอาชนะอาเน็ตคอนทาวายนะครับมือ 152 ของโลกจากเอสโตเนียมา 2 เซตรวดเช่นกันครับ 6-2 และ 6-1 ซึ่งนับเป็นการพบกันครั้งที่ 27 ตลอดอาชีพของพี่น้องคู่นี้นะครับซึ่งจะแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับส่วนชายเดี่ยวในรอบ 16 คนสุดท้ายโจวิฟิตซองก้ามือ 19 จากฝรั่งเศสครับหวดเอาชนะเบนอยปีแอร์เพื่อนร่วมชาติไป 3 เซตรวด 6-4 6-3 และ 6-4 นะครับก็ผ่านเข้ารอบไปพบกับมารินซิลิสมือ 9 จากโครเอเชียครับ มาดูกันที่กอล์ฟกันต่อเลยนะครับทางด้าน